ค่ะอ๋อที่ไปทะเลใช่ไหมคะก็ดีค่ะได้ไปกับหลานๆค่ะก็
ทริปละทะเล อืม
happy มากๆเลยค่ะรู้สึกว่าเวลาทำไมมันผ่านไปไวจังคือปกติมิ้นกับพี่กี้จะไปเที่ยวทะเลด้วยกันทุกปีปีนี้ก็เลยมีตัวเล็กพ่วงไปด้วยค่ะ
เลี้ยงหลานไปด้วยไหมคะทริปนี้
ไม่ไงเลี้ยงหลานไปด้วย
ใช่เลี้ยงเต็มๆเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็แบบเหมือนมีหลานอยู่แล้วใช่ไหมคะก็พอได้แบบได้แบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าทางกันได้ง่ายค่ะไม่ต้องปรับจูนอะไร
อ่า แหวนเขาบอ
พี่ว่า
แม่แม่ก็ชม
กว่าเรามือหนึ่งมาก็ชมว่าเลี้ยงหลานเก่ง
มือหนึ่งเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเก่งมิ้น
ก็เหมือนมีหลานอยู่แล้วมีทั้งโคโม่ด้วยปีใหม่ด้วยอะไรเงี้ยคือได้เจอในเจนแบบว่าสมัยเด็กๆจนตอนนี้เขาก็โตกันแบบ5-6
เออ
ขวบแล้วอะเนาะ
ไม่อยากมีของตัวเองบ้างอะมิ้น
ยังค่ะ
<laughs> moment ของเธอหลายคนแบบว่าจะไปขอกันที่นั่นหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
ลุ้นหลายคนลุ้น
ลุ้น
ลุ้นเหรอยังยังยัง
บรรยากาศมันไม่ได้หรออะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้
แผนยังไงอะคะมันขยับขึ้นมาอีกบ้างไหมคะ
ยังไง
ไม่เลยค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
อืมเป็นไงฮะกับพี่ผาทริปนี้
ก็ดีค่ะ
อืม
ก็ได้ไปเที่ยวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
happy ค่ะ
มีแบบเอาแอบหลบไปแบบว่าสวีทกันสองคนอะไรบ้างไหมครับมิ้น
ไม่มีเลยค่ะก่อนหน้านี้ก็คือไปกับที่บ้านมีน้องๆด้วยอีกทริปที่สมุยก็คือ
อืม
ไปทะเลกันบ่อยค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปอีกแหละ
เป็นไงครับเพราะหุ่นเราเจี๊ยะก็เลยแบบว่าอาจต้องไปทะเลกันบ่อยจะได้อวดชุดกันหน่อย
<laughs> ไม่จริงก็คือที่เที่ยวในประเทศไทยเราก็ต้องการไปทะเลให้ครบทุกที่เลยอะค่ะที่ทำ
อืม
plan ไว้ก็คือเหมือนมีโอกาสได้ไปมากกว่าก่อนที่ละครจะเปิดกล้องในเดือนหน้าก็เลยรีบตักตวงเอาไว้ก่อนนะคะ
อืม
ตอนนี้ชุดว่ายน้ำก็มาเต็มเหมือนกัน
เออ
มีเยอะมากยังไม่กล้าลงเลยอะ
คือเซ็กซี่แซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เซ็กซี่หรือแซ่บคือมันหลายทริปจนแบบไม่รู้จะเริ่มจากทริปไหนก่อนดีคือมันรูปมันเยอะมากค่ะ
ไม่กล้าลงหรือเปล่า
เออเดี๋ยวพ่อตี
โอ้ ใช่พ่อเหรอ
ใจผมพี่ภูผาพี่ภูผา
พี่หมา
โอ้ยพี่ผาเขา ฟรีสไตล์ค่ะคือเขาเหมือนเป็นคนถ่ายให้เราด้วย
อืม เออ
<laughs> ใช่
ครับ
ไม่ค่ะคือเขาจะ เห็นมิ้นเหมือนเป็นเด็กอะทุกคนก็จะรู้สึกว่า ต่อให้ใส่ชุดว่ายน้ำยังไงก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนโตสักทีอะไรเงี้ยก็ยังดูเป็นเด็กอยู่เขาก็ยังบอกค่ะ
จริงๆใจเราอยากจะโพสชุดว่ายน้ำบ้างไหมคะ
มินว่าดูตามโอกาสอะค่ะคือมีถ่ายไว้ไหมก็มีแหละไปทะเลแล้วแบบไปกับแก๊งสาวๆแล้วดูชุดพี่แหวนพี่กี้แต่ละคนแบบว่า <laughs> ชูพี่แต่หนูสู้ไม่ไหวขนาดนั้นนะคะ
ผลจากการทำคอมเมนต์ต่างๆมันมีผลกับการลงรูปชุดว่ายน้ำไหมคะ
ไม่อะค่ะก็คือมินดูตามความเหมาะสมมากกว่าแล้วโอกาสที่เราได้ไปแล้วก็แบบ สถานการณ์คือกลับมาก็ต้องลงงานคิวลงงานแน่นกว่าลงรูปไปเที่ยวอีกตอนนี้ก็เลยแบบยังมีรูปไปเที่ยวยังไม่หมดนะคะอาจจะไม่ตรงไทม์ไลน์บ้างค่ะ
เออ
ถามถึง
ไปเรื่องของคนอื่นไหม
ค่ะ
เอาเรื่องแต้วแต้วหรือเต้ยก่อนดี
แต้วหรือ
เอาเต้ยก่อนแล้วกัน
เต้ย
จ้ะ
มีลุงภาพกับไฮโซคิดหลายคนบอกว่าเต้ยชิมลาง
พี่คิดโอ้โหพี่คิดเนี่ยเอาจริงๆว่าเป็นเหมือนเพื่อน
กับ
คือไปไหนมาไหนกับแก๊งเรามาค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลานานและหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็พวกเราก็รู้จักกับพี่คิดมานานมากๆแล้วมินว่าจริงๆไม่น่าจะเป็นข่าวได้เลยอะ
หลายคนอาจจะมองว่าเต้ยอย่างท่าทีว่าถ้าเกิดมาคบไฮโซจริงเนี่ยแล้วกระแสจะเป็นยังไงเลยลงรูปกับพี่คิดไปก่อน
<laughs> คือพี่คิดเขาเปิดไอ้นี่นะคะเป็นแบบว่าเป็นพิพิธภัณฑ์รูปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ได้ไปเที่ยวไปถ่ายรูปมินว่าเป็นเรื่องปกติ
เออ อืม
แต่อันนั้นทุกคนน่าจะจับตาเป็นพิเศษหรือเปล่าโฟกัสเป็นพิเศษแต่หนูว่าพี่เต้ยเขาไม่น่าจะคิดอะไรแบบนั้นนะคะ
เออ เออใช่ อืม
ณตอนนี้เขา เรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยดูแลกันยังไงไหม
โสด ไม่เขาโอเคค่ะวันๆก็ปลูกต้นไม้นะคะเก็บดอกกุหลาบทุกวันเลยค่ะ
เออ ก็คือยังไม่มีใครก็ยังโสดอืม
ยังไม่มีใครค่ะ ใช่
กับพี่คิดก็คือเป็นเพื่อนในกลุ่มปกติ
เขา
ใช่ค่ะพี่คิดนี่คืออยู่กันมานานมากคือถ้าเกิดย้อนไทม์ไลน์ไปดูรูปก่อนๆหน้านี้คือจะเห็นว่าไปกินข้าวกันตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ยังไม่มีเฟอร์บี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
เออ
คือรู้จักกันมายาวนานมากอยู่แล้วค่ะ
เต้ยเขากดดันไหมไม่มิ้นกับ
กระแส
สังคมกระแสที่เขา
ต่างๆเรื่องการถูกจับตากลุ่ม
คอยจับจ้องเราอะไรจับจ้องมิ้นอะไร จับจ้องเต้ย
คือ <laughs> เราก็มีคุยกัน
เออ
บอกว่าเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมเรา ถูกจับด้วยคำว่าไฮโซอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบว่าพวกเราเป็นไฮโซกันบ้างได้ไหมอ่ะเพราะพวกเราก็ทำงานแล้วก็แบบว่าเออเป็นได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็แซวๆกันก็เรียกกันแบบไฮโซเต้ยไฮโซมินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรนะเธอไม่มีอะไร
เออ
คืออย่างในกลุ่มมันเจอข่าวแบบทำนองนี้มา
นะเธอ เออเราจะแบบ
เจอเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็เริ่มเป็นไฮโซกันได้แล้วนะ
เยอะ
ถ้าคำจำกัดความไฮโซมันจะแบบกว้างขึ้นเรื่อยๆแบบนี้อะไรก็คือแซวๆกันเล่นๆคือไม่ได้แบบซีเรียสค่ะ
อย่างข่าวที่มันพุ่งมาทางกลุ่มเราค่อนข้างเยอะแบบคุยกันยังไงบ้างคะมีความแบบความเครียดหรือความกดดันแบบคนที่โดนจับจ้องไหมคะ
จริงๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างชิลแล้วก็แต่ละคนถ้าดูก็คือไม่มีใครเก็บอะไรมาคิดแบบว่าเยอะอะค่ะ คือทุกคนคุยกันเรื่องนี้แทบจะไม่ได้คุยแต่แค่แซวๆกันบ้างเรื่องแบบเรื่องนี้มันบ่อยมากจนต้องคุยกัน
เออ
เบื่อเลยไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะแต่ว่าพูดถึงน้อยมากก็คือแค่แซวกันขำๆล้อกันเล่นๆเฉยๆค่ะ
แต่ไม่ถึงกับว่าถ้าข่มกดดันว่าโดนจับจ้อง
ไม่กดดันค่ะไม่กดดันค่ะ
อีกคนหนึ่งเตย
แต้ว
แต้วเนี่ย
แต้ว
ได้ข่าวว่าพาไฮโซไนมาเปิดตัวในกลุ่มแล้ว
ไฮโซอีกแล้ว
ไฮโซอีก
พี่นายแล้วกันนะ
เรียกมา
มิ้น
คือยังไงมีโอกาสได้เจอกันบ้างหรือยังฮะในกลุ่มหรือยังไง
พี่นาย
ก็มีไปทานข้าวค่ะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศ
เป็นไงบ้างเออครับ
ดีค่ะพี่เขาก็น่ารักดีค่ะ
กับการทำความรู้จักกันอย่างนี้เป็นไงคะ
ใช่ ก็เหมือนเขาเปิดร้านอาหารก็เหมือนไปทานข้าวร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เฉย
ในสายตาเพื่อนผ่านไหมครับ
ผ่านไหมครับ
ผู้ชายคนนี้เข้ามา
ๆเอ้ยอันนี้ต้องให้เขา ตัดสินใจเอาเองค่ะเราก็เหมือนแบบว่าดูอยู่ห่างๆเป็นห่วงอยู่ห่างๆค่ะ
อืม
เท่ากับ
เขามีมาทำคะแนนกับเพื่อนๆไหมคะ
<laughs> พี่อ่ะนี่มินตอบคนแรกของกลุ่มเนี่ย
มีตอบคนแรก
มินตอบคนแรกทุกเรื่อง
ปกติ
เออไม่จบไม่ต้องเรื่อง
เขาก็น่ารักดีค่ะมินว่าทุกคนน่ารักหมดไม่ว่าจะใครคือเขาเข้ามามีคือเขามาดีอ่ะเขาก็น่ารักอ่ะ
เออ
ได้แอบเห็นมุมแบบมุ้งมิ้งอะไรของเขาบ้างไหมคะเพราะเขาจะดูแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
มี
ไม่เห็นวันนั้นกินอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาไปกิน ก็ต้องรอดูกันไปให้ระยะเวลากับเขาค่ะ